สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ FC ใบละพันการ์เด้นวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวน ไม้อวบน้ำของร้าน ธัญนันท์พฤกษานะคะอยู่ที่ตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านใดที่อยู่ใกล้ พื้นที่โคราชหรือว่าอำเภอใกล้ๆนะคะแวะเข้ามาชมได้นะคะมากันเลยค่ะเริ่มกันที่กระถางแรกนะคะขอโชว์กระถางนี้ก่อนค่ะ สวยเลย สามารถนะคะคือเจ๊แมวแกจะถอดกระถางส่งนะคะคือลูกค้าชอบต้นไหนในถาดนี้ลูกค้า แคปหน้าจอไว้เลยค่ะแล้วแกจะถอดส่งให้เลยค่ะ ค่ะ
อันนี้ถอดไม่ได้ อันนี้ไม่ขาย
อันนี้มาขายอันไหนถอดอันเล็กอันเล็กอันเล็กใช่ไหมคะอ๋ออันเล็กได้อันเล็กถอดได้
มันใหญ่มันใหญ่มันถอดอันเล็กอันจะอย่างเงี้ยได้ถอดได้อันนี้ถอดได้อย่างนี้ถอดได้
โอเคเข้าร่มดีกว่าค่ะร้อน
เออ นี่ก็สวยนะอันนี้รวงข้าว
ค่ะ เจ๊แมวเข้าไปอีกค่ะหนูร้อนค่ะ
อันนี้รวงข้าวมัน
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อมาเข้ามาเข้ามา
แม่การ้อนถ่ายกันตอนกลางวันนะคะร้อนมากเลยเอ้าเจ๊แมวต้นไหนนำเสนอ FC เลยค่ะ เดี๋ยว
อยากนำเสนอน้องกล้วย
ค่ะ กล้วย
กล้วย
นี่นะคะ
อันนี้เหมาะสำหรับการจัดสวนถาดมากๆเลยนะคะ น้องกล้วยเนี่ย นี่ค่ะ
เท่าไรคะ
ตัวนี้ต้นละ80 บาท
โอเค ไม่รวมส่งใช่ไหมคะ
ไม่รวมส่งค่ะ
ค่ะไม่รวมส่ง
แล้วก็ ตัวไหนดีตัวไหนตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวหนูไปอยู่ฝั่งรุ่นดีกว่า
ตัวนี้
ให้พี่แมวอยู่ฝั่งนั้นเด้อ
ตัวนี้
โอเค
ตัวนี้
ลูกค้าเอาใหม่ค่ะโอเคตัวนี้สีสวยมากเลยค่ะ
ตัวนี้ก็80 บาทนะคะ
80 บาท
ซื้อหลายๆก็เดี๋ยวจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่พิเศษให้เลยนะคะใหญ่มากนะคะ ตัวนี้50 บาทไม่รวมส่งนะคะ
50 บาท 50 บาทไม่รวมส่งค่ะ
อันนี้น่าจะมีอยู่สองกระถางนะคะ50 บาทไม่รวมส่ง
ลูกค้าชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอมานะคะแล้วก็เดี๋ยว เจ๊แมวจัดส่งให้ค่ะ
อันไหนดี นี่อันนี้
โอ้ลายน่ารักมากเลยค่ะ ดูลายเขานะคะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ให้50 บาทพอค่ะอันนี้
50 บาทนะคะ50 บาท
50 บาท
มีต้นเดียวเหรอคะมีจำนวนไหมคะ
จริงๆมีที่บ้านอีกค่ะแต่ว่าอันนี้
อ๋อมีที่บ้านอีกนะคะ
มีที่นี่ต้นเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้นไหนอีกอะ ส่วนใหญ่จะยังไม่โตเดี๋ยวนะ
ค่ะอันที่อยู่ในดินเผาก็ได้ค่ะพี่แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเพ
อันนี้ก็ให้50 บาทไปเลยค่ะ
ราะว่าเดี๋ยวเราถอดกระถางส่งอยู่แล้วค่ะ อันนี้ไหมคะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ก็
เท่าไหร่คะ
80 บาท
80 บาทค่ะ ลูกค้า
ไม่รวมส่งนะคะ
ค่ะ ไม่รวมส่ง
เดี๋ยวจะแพ็คส่งให้เดี๋ยวจะห่อรากน้องให้ค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้
ตัวนี้เหรอคะ
ค่ะ
ตัวนี้เอาไป แต่ว่าเวลาห่อมันอาจจะหักได้นะคะ ต้องขอคนรับได้ว่ามันหักแต่ถ้ามันหักมันก็ยังขยายพันธุ์ได้อยู่
ค่ะ
ตัวนี้ให้ 35 บาทค่ะไม่รวมส่ง
ขยายพันธุ์ง่ายค่ะขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ตัวนี้
35 บาทไม่รวมส่งนะคะนี่อีกกระถางหนึ่ง
ค่ะ นี่ค่ะ
ให้35 บาทพอ
อุ๊ยตัวนี้สวยค่ะ
ต้นไหนต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้
ต้นนี้กลัวหักนะเวลาส่งไปก็ไม่มั่นใจ
นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ต้นนี้ 80 บาทค่ะ
เอาอยู่ในร่มหน่อยนึงค่ะให้ลูกค้าดูสี
ตรงในร่มหน่อย
นี่ค่ะ สี
80 บาทนะคะ
ค่ะ สีเขาแบบ
จะพยายามห่อให้
ออกชมพูม่วงเลยค่ะ
จะพยายามห่อน้องให้ดีที่สุดค่ะแต่โอกาสที่น้องจะร่วงก็มี
ค่ะ
แล้วก็ต้นนี้
สวยค่ะ ตัวนี้สวย
50 บาท
50 บาท มีลูกด้วยนะคะ
มีเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
50 บาท อันนี้35 บาทค่ะ
สวยค่ะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้เป็นไม้ เป็น ต้นใหญ่ใช่ไหมคะเวลา
ใช่ค่ะใช่ต้นใหญ่
อ๋ออันต้นเดียวกันไหมคะกับอันนี้
ต้นเดียวกันแต่ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ด้วย
อ๋อนี่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเราจะเลี้ยงเขาถ้ายิ่งเปลี่ยนกระถางใหญ่เขาก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆอันนี้หัวละ50
ค่ะ
บาทนะคะ
หัวละ50 บาท
ค่ะ50 บาท
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะคะ มีไหมคะ มีกระถางเล็กไหมคะ
ตัวนี้กระถางเล็กน่าจะหมดแล้วเหลือกระถางใหญ่ค่ะ
ค่ะ แล้วกระถางใหญ่ส่งไหมคะ
ส่งค่ะส่งค่ะอันนี้เดี๋ยวเรา ไป250ค่ะทั้งกระถางเลย
ค่ะ ทั้งกระถางนะคะ
ให้ทั้งกระถางเลย
อันตัวเดียวกันไหมคะ
อันนี้ใช่อันนี้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
ให้เท่ากันเลือกเอาใหญ่จะเอาใหญ่เอาเล็ก
เอาเป็นหนูหนูก็เลือกอันใหญ่แล้วเนาะ
ใช่เลือกอันใหญ่เลยค่ะ
<laughs> ลูกค้ารีบเอฟนะคะ
อันนี้
เดี๋ยวอันใหญ่จะหมดก่อน
80 บาท
อันนี้โอ้โหถูกมากเลยนะคะ
80 บาทนะคะ
80 บาทค่ะ
ใหญ่นะคะเดี๋ยวห่อให้ค่ะอันนี้เดี๋ยวห่อให้แล้วก็
ค่ะ ก็ มีอันไหนอีกคะ โอ้อันนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะชำใบก็ติดง่ายมากเลยค่ะนี่ค่ะ
ใช่ค่ะเอาไปชำใบนะคะ
ค่ะ ตอนนี้น้องขึ้นโขดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่โขดค่ะมันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร นี่อ่ะเนี่ยเราจะห่อแบบนี้
อ๋อไปห่อไปแบบนี้นะคะแต่ต้องรอให้แห้งค่ะพี่มา
เดี๋ยว 50
สวยไหม F ต่อหนูเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจบไลฟ์นี้หนูไปไลฟ์ที่ร้านนะคะพี่มา <laughs> FC ถามถึงค่ะ FC ถามถึงเจ๊บุญมาค่ะ
ถ้าเป็นกุหลาบหินแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้35 บาทนะคะ35 บาท
ค่ะ โอเค35 บาท3ต้น100ได้ไหม
ได้ค่ะอันนี้ทำตัวร้อยได้
อันนี้ 3ต้น 100ได้นะคะ
มีไม่เยอะนะคะเพราะว่าพันแคะเนี่ยมีไม่เยอะ
ค่ะ
โอ้มันหมดแล้วมั้งเนี่ย
จริงๆจริงๆก็
มีอีก
อยากขายทุกกระถางแต่ว่าบางกระถางมันส่งยาก เพราะว่าใบเขา
ใบมันเปราะ
ค่ะใบมันเปราะก็อยากให้ FC มาที่หน้าร้านนะคะโอ้น่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้
FC
ให้80 บาท
ตัวเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสมมุติว่าถ้าลูกค้ารับหมดในกระถางล่ะคะ
กระถางมันราคาค่อนข้างสูงแล้วมันหนักอะค่ะเอาเป็นตัวดีกว่าเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า
ค่ะ โอเค
ถ้ายกทั้งกระถางก็ เอาไป290ก็ได้ค่ะทั้งหมดนี้
290
ค่ะแต่ว่าแนะนำให้ยกไปแค่ดอก
ค่ะ
ลิ้น
ตัวเดียวกันไหมคะ
อันนั้นพันใหญ่อันนี้พันแคะค่ะ
อ๋อน่ารักมากเลยค่ะเท่าไหร่คะ
ลิ้น พันแคะ ตัวนี้ให้150ทั้งกระถางเลยค่ะ
150น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะคะ นี
ตัวนี้ 150พร้อมส่งเลยนะคะอันนี้
่ 150พร้อมส่งเลยนะคะตัวนี้
ให้พิเศษเลยนะคะ
พิเศษนะคะพิเศษ ตัวนี้เป็นอะไรคะ
ลิ้นมังกรแคะค่ะ
โอ้แคะมากเลยค่ะลูกค้า
ลิ้นมังกรแคะค่ะ เหมือนกันค่ะตัวนี้150รวมส่ง
ค่ะ
แคะ จะอยู่อย่างนี้ค่ะจะอยู่อย่างนี้เลย เบิด เบิดเดียวเบิดเดียว
เดี๋ยวมาชมตัวนี้นี่ค่ะลูกค้าเอาไปจัดสวนแบบนี้นะคะสวนเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เป็น
ตัวนี้แบบว่ามันถ้ามันขาดน้ำอ่ะมันจะดี
เดี๋ยวนะคะตัวนี้ดอกเขาสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าแบบนี้ขายไหมคะ
อันนี้ขายอยู่350ค่ะ
350ถอดกระถางใช่ไหมคะ
ถอดค่ะต้องถอด
ถอดโอเค 350 350ส่งฟรีไหมคะ
ไปไม่ได้แต่ว่า 350ส่งฟรีได้ค่ะ
อ๋อแล้วตัวเล็กล่ะคะ
ตัวเล็กตัวนี้ให้ตัวละ50 บาทพอ
50 บาท
มีหลายตัวอยู่
ขึ้นโขดหรือยังคะ
ยังอันนี้เริ่มขึ้นแล้วค่ะตัวเนี้ย
ใช่ไหมเริ่มขึ้นแล้ว
ตัวนี้เริ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้ยัง ตัวนี้เริ่มขึ้นแล้วให้50 บาท
ค่ะ
เฟิร์น
เฟิร์นพลาสติก <laughs> รู้จักทั้งร้านรู้จักอยู่อย่างเดียวคือเฟิร์นพลาสติกค่ะ
35 35 เฟิร์น เรียบร้อย
<laughs> เดี๋ยวพาFC ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ปิดไลฟ์ค่ะ เดี๋ยวจบไลฟ์นะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้ไลฟ์ทุกตัวนะคะ แต่ว่า add ไลน์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะอันนี้เก๋งด่างเก๋งด่าง
เก๋งเก๋งด่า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 ง
กำลังออกดอกไหมคะ
ค่ะกำลังจะออกดอกค่ะเก๋งด่าง เก๋งด่างอันนี้ให้ 250รวมส่งนะคะ
กำลังจะออกดอก ค่ะ เดี๋ยวพาสำรวจก่อนนะคะ พาสำรวจแดดร้อนมากเลยค่ะ ที่โคราชค่ะ แดดร้อนแดดแรงมากเลยค่ะ
นี่ค่ะเก๋งด่างอันนี้ว่าจะทำพันธุ์
นี่ค่ะ ร้านธัญนันท์พฤกษานะคะ อยู่ที่ตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนค่ะ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ก็
เอาพี่ไม้หนูกำลังจะกวาด
สอบถามกันเข้ามานะคะ หรือแวะเข้ามาชมต้นไม้ที่ร้านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ